สวัสดีครับผมนะการ setup นะครับ Boss จี ที สิบ เลยกันนะครับอ่า by ร้าน Jumboh Guitar Fire เลยกันนะครับนะถ้าเกิดว่าใครที่ ดูเลี้ยวมันยากนะครับก็ส่งมาให้ผม setup ได้อ่ะก็ดูไปเพลินๆแล้วกันนะครับอ่าอันดับแรกที่คุณต้องมีคือ Boss จี ที สิบ ที่สมบูรณ์นะครับคือต้องไม่มีเลขวิ่งเลขรัวตรงนี้หรือปุ่มใดๆที่มันจะทำให้เวลาคุณปรับสมมติคุณปรับไปเนี่ยเลขหมุนอย่างเงี้ยนะครับสมมตินะ เนี่ยอย่างเงี้ย คุณเวลาคุณปรับเนี่ยในคอมมันจะปรับยากเพราะว่าเวลาคุณปรับเนี่ยค่าตรงนี้มันจะหมุนไปหมุนมาทำให้เวลาคุณปรับนะครับมันก็เรียกว่าแฮงหรือว่าลวนแล้วกันเอออย่างเงี้ย ควรที่จะไม่แฮงไม่ลวนเด็ดขาดอันนี้นี้ต้องบอกก่อนนะครับ สองสายปรินเตอร์นะครับหรือสาย ยู เอส บี เนี่ยก็เสียบเข้าไปเลยตรงนี้ นะครับเสียบเข้าสู่คอมพิวเตอร์นะครับอาจจะลายตานิดนึงนะเพราะว่าผมต้องโยกกล้องไปกล้องมานะครับอ่ะอันดับต่อมาไวๆเลยนะครับนะโปรแกรมพวกนี้บอกได้เลยว่าโคตรยากหาโหลดโคตรยากมีที่ผมเลยนะครับนี่ครับอันดับแรกนะครับ จี ที สิบ นะครับ เอฟ เอ็กซ์ Footboard นะครับอ่าเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับอ่าแล้วก็เป็นนี่นะครับ จี ที สิบ อันนี้ผมใช้ Windows นะครับ Windows หกสิบสี่เอ่อหกสิบสี่อะไรวะหกสิบสี่บิตมั้งไม่แน่ใจเออนะครับแล้วก็อ่าเป็นตัว driver นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวอ่า เฟิร์มแวร์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ อ่ายังไงเดี๋ยวรายละเอียดลึกๆเดี๋ยวเราสอนอีกทีนึงแต่ว่าสิ่งที่คุณควรต้องมีประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ตัวเนี่ยนะครับถ้าคุณลงคอร์สกับผมเนี่ยนะ ผมจะ Copy ให้คุณฟรีๆเลยนะครับโดยที่คุณไม่ต้องไปหาโหลดเหมือนผม เสียเวลาเป็นหลายวันครับคุณแค่โปรแกรมพวกนี้ แค่โปรแกรมพวกนี้นะเสียเวลาหลายวันเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันต้องศึกษาไงข้อมูลพวกนี้นะครับมันไม่ใช่อยู่ดีๆจะได้เลยไม่มีใครบอกครับในประเทศไทยก็ หาคลิปพวกนี้ยากผมบอกเลยโคตรยากนะครับในการโหลดนี้ต้องไปหาคลิปฝรั่งต้องไปแปลภาษานู่นนี่นั่นโอ้โหนะครับให้ความยากผมเถอะ <laughs> จริงๆ นะครับอ่ะต่อมานะครับนะก็นี่เลยครับพอเวลาเราเปิดหน้าโปรแกรมนี้มามันก็จะขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับนะอ่ะโอเคเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อกันแบบง่ายๆเลยนะครับนะครับอันดับแรกนะครับอันนี้อ่า ให้ทุกคนนะครับกดไปที่นี่เลยครับ System นะครับ อ่ะแล้วก็เลื่อนตรงเนี้ยนะครับมาให้เจอ ยู เอส บี วิธีการเลื่อนก็นี่เลยนี่นะใครอยู่หน้าแรกหน้าหลังหน้าอะไรเนี่ยก็เลื่อนมาให้เจอ ยู เอส บี แล้วก็กดโออ่านี่เลยครับ Enter ตรงนี้ แล้วก็เลือกตรงนี้ให้เป็น Advanced นะครับผมลองเลือก Standard แล้วมันก็อาจจะไม่ขึ้นนะ ยู เอส บี นะอันนี้อันนี้คือคือแล้วแต่นะแต่ผมเลือกเป็นระดับแบบว่า Advanced แล้วก็อ่า Enable แล้วก็ On นะครับ เลือกแบบนี้นะครับวิธีการเลือกก็หมุนเอาก็ได้เนี่ยหมุนแบบนี้นะครับตอนแรกมันจะเป็น Standard อยู่นะครับอ่าเลือกให้เป็น Advanced แบบนี้ นะครับ คือวิธีการต่อเนี่ยมันค่อนข้างจะยากนิดหนึ่ง นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางทีเนี่ยต้องปิดเปิดโปรแกรมใหม่ ต้องต้องฟังคำนี้ดีๆเนี่ย ปิดเปิดโปรแกรมใหม่นะครับ แล้วมันถึงจะ run อะไรเงี้ยนะครับ อ่ะ โอเค พอเลือกอันนี้เสร็จปุ๊บนะครับ พอเลือกอันนี้เสร็จปุ๊บก็กดออกนะครับนะ กด exit ออกไป นะครับ แล้วก็ทำการ ปิดเปิดเครื่องใหม่นะครับ ฟังดีๆนะครับทำตามคลิปไปนะฮะ ปิดเปิดเครื่องใหม่ แต่อันนี้ผมขออนุญาตไม่ปิดนะ เพื่อความไวในการรีวิวเนาะ อ่า คุณก็ปิดแล้วก็เปิดใหม่นะครับ อ่ะ <coughs> ต่อมานะครับ คุณก็นี่เลยครับ ลงนะครับ ทุกอย่างเนี่ยแหละครับนะ เอาไปไว้ในโฟลเดอร์ สร้างโฟลเดอร์แบบผมเนี่ยนะอ่า สร้างโฟลเดอร์ BOSS จี ที สิบ อย่างเงี้ย อ่า ขออนุญาต เนี่ยนะครับ แล้วก็จับไอ้พวกนี้เนี่ยที่ไฟล์ที่ผมให้ไปเนี่ย เอาไว้ในโฟลเดอร์เดียวกัน แล้วก็ค่อยๆลงทีละอันอะไรอย่างเงี้ย อ่า คุณก็ setup ไป อันนี้ผม setup ไปแล้วนะครับ อ่า ออกก่อนนะครับ อ่า คุณก็ setup ไปเอา เห็นไหม มันขึ้นมาเลยเห็นไหม <coughs> โอเค รู้แล้วว่า setup แล้ว โอเค อ่ะ โอเคครับผมนะ พอได้เสร็จปุ๊บนะครับนะ มันก็จะ นี่เลยครับ อยู่หน้าจอปุ๊บ เนี่ยเราก็เปิดมาเห็นไหม จะเป็นอย่างนี้ อ่า นะครับ มันฟ้องว่าอะไรอ่ะ อ่า นี่ อ๋อ นี่นี่มันฟ้องว่า driver นี่ <coughs> โอเค ประมาณนี้นะครับ พอมันขึ้นมาแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ นะ เห็นไหมครับ ตรง connect มันยังไม่ขึ้นสีเขียว ทำไมมันยังไม่ขึ้นสีเขียว อันนี้ตรงนี้สำคัญ ไม่ขึ้นสีเขียวเราก็มาดูที่ตรงนี้นะครับ ที่ตรง Tool นะครับ นี่เลยครับ Tool อันนี้ค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งในการ set up Tool แล้วก็นี่นะครับ อ่า Preference อ่า นะครับ แล้วก็มาที่อันที่สองนะครับ นี่ครับ ยู เอส บี MIDI นี่แหละครับไอ้ตัวนี้สำคัญมากนะที่ผมหาอยู่นะครับ อ่ะ โอเค ต่อมานะครับ คลิกมานะครับ เห็นไหมมันจะเจอ สอง BOSS จี ที สิบ อ่ะ อันล่างก็เหมือนกัน สอง BOSS จี ที สิบ อ่า อย่างเงี้ยนะครับ คือลง driver สำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็กดโอเคปึ๊ก พอกดโอเคปึ๊บ เอ้ยทำไมยังไม่ได้ ต้องกด connect ก่อน ตึ้งเห็นไหมมันจะเป็นสีเขียวนะ อ่า พอมันเป็นสีเขียวปุ๊บ อ่ะ คุณก็นี่เลยครับ ปื๊ดมาเลยนี่ ฝั่งนี้เห็นไหม อ่า คลิกไปเลยครับ เห็นไหม อ่า ไอ้ตรงเนี้ย มันก็จะคลิกตามคุณละนะครับ นะ อ่ะ สมมุติว่าผมกดอันที่สองบ้าง อ่า ที่สองกึก อ่ะ เห็นไหม อันเนี้ยมันก็จะมาที่สองเลยเห็นไหม อ่า นี่ครับ คือมันดูเหมือนง่าย แต่มันยาก เอาจริงๆนะเวลาคุณทำเดี๋ยวมันจะติดโน่นติดนี่ผมผมผมการันตีได้เลย นะครับ หลายๆคนว่า เอ๊ะทำไมมันไม่เชื่อมต่อนะ บางทีมันมีอาการนี้ก็คือคุณต้องอัพเฟิร์มแวร์ให้มันเป็นรุ่นปัจจุบันหรือรุ่นล่าสุดอีกนะครับ อ่า เดี๋ยวนี้นะครับ คุณต้องอัพ Firmware ให้มันเป็นรุ่นปัจจุบันหรือรุ่นล่าสุดด้วยนะครับ บางทีเนี่ยนะครับ ถ้ารุ่นเก่าเนี่ยมันจะไม่เชื่อมต่อนะครับ มันจะประมาณว่าแบบเอ้ย you ต้องอัพได้แล้ว มันเก่าแล้วอะไรประมาณนี้ นะกันนะครับเนาะเออประมาณนี้ค่อนข้างทำยากนิดนึงนะบอกได้เลยนะครับ ขนาดว่า ผมทำมานานแล้วผมก็รู้สึกแบบโอ้โหหลายขั้นตอนว่ะจริงๆ คือถ้ามันยากหรือถ้าคุณไม่มีเวลาผมบอกได้เลยว่า อย่าไปนั่งงมส่งมาให้ผมลงได้นะครับเออส่งมาให้ผมลงได้แล้วผมจะลงเสียงให้คุณได้ นะครับอ่ะ ต่อมานะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็น ไฟล์เสียงนะครับที่ผมทำไว้นะครับเดี๋ยวผมโหลดแป๊บนึงนะครับ อันไหนว่าลืมไปเลย มีหลายอันเยอะจัด อ่ะนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตโหลด โหลด พอดีว่ามันเก็บไว้คนละที่นะฮะ อ่าโหลดไฟล์ที่ผม ทำไว้สมมติอ่าเป็นเสียงอ่าเสียง clean นี่ก็ได้อ่ะเดี๋ยวลองดูนะ อ่าเสียง clean นี่นะครับ ก็กดอ่า start ได้เลยนะครับนี่นะจะเอาลงแบงค์ไหนยังไงเนี่ยนะครับมันสามารถจะเลือกได้กด start ปุ๊บ อ่านะรอมันแป๊บหนึ่ง นะครับอ่า นะครับ เสียง clean มันก็มาแล้ว นะครับ แต่ว่ามันจะยังไม่เปลี่ยนชื่อนะครับนะอ่ามันจะต้องเนี่ยนะไอ้ตรงนี้มันเปลี่ยนนะครับแต่ว่าตรงนี้มันยังไม่เปลี่ยนนะครับมันจะต้องรอแป๊บหนึ่งมันจะน่วงๆหน่อย นะครับคือต้องบอกตามตรงว่า อ่า จี ที สิบ เนี่ยมันเป็นรุ่นแบบรุ่นเก่าเลยก็ว่าได้ <laughs> มันจะไม่เหมือนพวกว่า Boss จี ที ร้อยนะครับถ้าคุณดูแล้วงงเนี่ยผมบอกได้เลยคำเดียวว่าไม่ต้องไปนั่งงม ให้ส่งมาคือง่ายที่สุด จ่ายตังค์แล้วก็ส่งมาแค่นั้นเองครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณไม่ต้องไปนั่งงม มันมันมันก็แบบ เขาเรียกอะไรถ้าคนไม่เป็นอ่ะแน่นอนคนไม่รู้มันก็ยากนะแต่แต่ถ้าคนรู้อย่างอย่างผมเนี่ยนะครับผมก็สามารถจะ เพราะว่าผมทำตรงนี้ทุกวันอยู่แล้วนะครับมันก็เลยจะค่อนข้างจะชินแล้วก็จะจะแบบอ่ารู้ขั้นตอนรู้วิธีของมันนะอ่าเดี๋ยวคุณก็จะงงว่าเอ๊ะเนี่ยพี่ทำไมผมอ่าอันเนี้ยมันเป็นเสียง clean แล้วเห็นไหมตรงเนี้ยเสียง clean แต่ตรงเนี้ยมันยังไม่เปลี่ยนนะครับเห็นไหม คุณต้องกด save ก่อน ครับ นะมานะเปลี่ยนอะไรนะ อ่าเอ้ยทำไมมันเปลี่ยนไปเรื่อยเลยพี่ถึงอันนี้นี่มันก็เปลี่ยนนี่มันก็เปลี่ยนนั่นแหละครับนะ คือผมเจอมาเยอะไอ้ตรงเนี้ยคุณไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน นะครับเอาเป็นว่าคุณจำไว้ว่าคุณ save ตรงไหนอะไรยังไงนะครับอ่ะอ่ะวิธีที่สองก็คือเลือกแบงก์ก่อนนะครับผมจะมีแบบว่า เป็น preset ของผมเลยนะครับก็คือนี่เลยครับโหลดเป็น อะไรวะ อ่าตัวไหนวะเดี๋ยวผมผมผมลืมแป๊บนึง อ่าอันนี้ก็วะ แป๊บนึงนะฮะ Preset นะครับ มันจะชื่อแบบเป็นแบบว่า โหลดแบบ preset เลย อ่า preset นี่วะเออ น่าจะอันนี้นะ น่าจะอันนี้อ่าหนึ่งถึงสิบอ่า โอเค อ่าแบบว่าไม่ต้องมาคัดลอกทีละเสียง เอาเป็นนี่เลยนะครับ อ่ะ โอเค มันก็จะมานี้นะครับ เราก็เลือกได้เลย อันนี้ผมไม่ต้องเลือกอะไรละนะ มันอยู่อย่างนี้ มันอยู่ครบละอ่ะโอเค เห็นไหม มันจะโหลดไฟล์เสียงเนี่ยที่ผม setup ไว้ทั้งหมดนะครับ นะฮะ อ่ะ มันกำลังโหลดอยู่นะ คือเขาเรียกว่าเป็นแบบ เป็น preset มาเลยอะนะครับ อ่ะ เป็น preset มาเลยแล้วคุณก็ไปเปิดดูได้เลย เนี่ยนะครับ มันมาแบบเป็นแบบว่า อันนี้มาเลยนะครับ อ่าเห็นไหม clean solo เห็นไหม อ่าเนี่ยแต่ว่ามันจะยังไม่ขึ้นชื่อตรงนี้นะนะครับอ่ะแต่คุณมาดูตรงนี้ได้เลยเห็นไหม เห็นไหม Solo เจ บี เอฟ เห็นไหมครับอ่าอันที่สามเป็น Rhythm เห็นไหมเนี่ยอันนี้คือ preset ของผมเห็นไหมเนี่ยเวลาเวลาคุณส่งมาหรือว่าคุณทำได้เนี่ยมันจะง่ายแบบนี้เห็นไหมเนี่ยคือลง preset เลยเห็นไหมเนี่ยเวลาผมลงเนี่ยผมผมก็ลงให้คุณแบบนี้แป๊บเดียวแค่นั้นเอง แล้วคุณจะเอาเสียงอะไรเพิ่มเติมคุณก็แค่บอกมาเดี๋ยวเราก็จะใส่ไปให้อีกอะไรเงี้ยคือมันจะง่ายนะครับยังไงก็ลองดูคลิปดูก่อนนะครับ ถ้าไม่เข้าใจย้ำอีกทีให้ส่งมา อย่าไปนั่งงม อย่าไปนั่งดราม่าว่าเอ๊ะซื้อไปแล้วเอ้ยทำไม อ่ามันโน่นนี่นั่นมันลงไม่เป็นมันโน่นนี่นั่นอย่าอย่าไปดราม่ากับตัวเอง หรืออย่าไปดราม่ากับผมผมเพราะว่าผมบอกแล้วว่า อ่าเราไม่ได้ทำคือคุณไม่ได้อาจจะไม่ได้ทำขลุกอยู่ตรงเนี้ยในทุกๆวันเหมือนผมไงเพราะว่าของผมเนี่ยทำเป็นเป็นอาชีพเนาะมันก็เลยค่อนข้างจะแบบว่ามันก็เหมือนโปรแกรมเหมือนเหมือนคนซ่อมโทรศัพท์อะไรเงี้ยแต่เราดูแล้วก็โอ้โหมันยากว่ะแต่จริงๆแล้วเขาทำมันก็ง่ายเพราะว่าอะไรเขาทำทุกวันแต่อันนี้คุณต้องเข้าใจหลักตรงนี้ก่อนบางทีเนี่ยคนซื้อไปไม่เข้าใจหลักตรงนี้ว่าเอ้ยทำไมเขาทำแล้วมันง่ายทำไมเราทำไม่ได้ แล้วจะไปดราม่ากับคนซ่อมคนขายอีกว่าเอ๊ะพี่โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ซื้อมาปรับไม่เห็นได้เลยไม่โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอย่าไปดราม่าเขาคือถ้าคุณปรับไม่เป็นให้ส่งมา ผมเจอลูกค้าหลายคนครับมีเยอะแยะครับเนาะประเภทแบบนี้ก็มีเยอะแยะครับเพราะนั้นผมพูดในคลิปไว้เลยว่า ถ้าไม่เป็นจริงๆให้ส่งมาเดี๋ยวเราจะทำให้นะครับเราไม่ได้เว้ยไม่ทอดทิ้งคุณไม่ใช่นะคือเรายินดีที่จะ รับของคุณมาแล้วก็ทำให้คุณนะครับเออแต่ถ้าคุณอยากลองเองเอาไปลองก่อนได้นะครับเออแต่ก็ลองทำคลิปวิดีโอหรือถ้ามันติดตรงไหนก็สอบถามมาได้เบื้องต้นนะครับอ่ะนี่เห็นไหม อ่ะอันนี้ได้ละอ่ะต่อมาเนี่ยเห็นไหมอันที่สองเนี่ยเป็น clean เห็นไหมอ่าเนี่ยผมก็จะตั้งไว้เห็นไหมครับคือมันก็มีเยอะแยะมากมายแหละที่ผมตั้งไว้เป็นสิบอันน่ะ เห็นไหม clean นะฮะ clean chorus แตกโซโล่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่านี่คือต่อตรงเข้ามิกเซอร์ได้เลยนะครับ เห็นไหมอ่าประมาณนี้นะครับ ยาวหน่อยแต่อร่อยแน่นอนครับ ในการลงไฟล์เสียงของเจ้า Boss จี ที สิบ แล้วก็อุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะใครที่ คิดว่าทำได้ก็จัดไปนะเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเป็นค่าครูนะครับ ผมบอกได้เลยว่าผมหามาเนี่ยโอ้โหหลายวันและแทบจะเป็นเดือนอะของ Boss จี ที สิบ คือมันไม่มีสอนแบบเนี้ย ผมบอกได้เลยไม่มีครับ คุณไปหาดูได้เลย <coughs> จะมีก็ เป็นของฝรั่ง เป็นของชาวต่างชาติบางทีแล้วก็อาจจะไม่เข้าใจภาษาหรือว่าบางทีเขารวบรัดตัดขั้นตอนในบางขั้นตอนที่ทำให้มันแบบไปต่อไม่ได้ จริงๆ อันนี้เรื่องจริงเลย เพราะว่ากว่าผมจะได้มาแบบเนี้ย ผมต้องไปดูเป็นสิบสิบคลิปอะแล้วเอามา เอามาเรียงกันเอามาเด็ดทบทวนกันแบบเนี้ย ย่อมาเหลือสิบกว่านาทีเนี่ย ผมบอกเลยโคตรยากอ่ะจริงๆ คุณดูคุณก็ว่าอาจจะเอ้ยมันจะง่ายนะเอ้ยดูทำแล้วมันน่าก็น่าจะง่ายๆ ไม่มีอะไรนี่หว่า คุณลองไปหาข้อมูลเอง <laughs> โคตรยากจริงๆครับอ่ะโอเคนะครับผมจัดไปนะครับอ่ะโอเคขอบคุณมากครับผมนะ ก็ ฝากร้านผมไปด้วยนะครับนะ รับลงพวกโปรไฟล์เสียงแล้วก็อัปเดต Firmware นะ รุ่นใหญ่ๆมาเลยครับ แคมปง Kemper ฮีลง Helix NUX นะครับอ่า Boss หรือว่าจะเป็นอะไรอ่ะเอ่อพวกอ่า Headrun อะไรพวกเนี้ย ลงได้หมดทุกอย่างนะครับนะได้หมดทุกอย่างอ่าโอเค ฝากร้านจะบุ๊กจะไฟไปด้วยเลยกันนะครับนะใครสนใจลงไฟล์เสียงก็ จัดมาได้เลยเลยกันนะครับอ่ะขอบคุณมากๆครับผม